หลักร้อย หาเงินล้าน สูตรที่สี่ งวดสิบหกกุมภาหกเจ็ด โดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย สูตรที่สี่แล้ว งวดที่หนึ่ง แปดเก้าสามหกเจ็ด ออกหกห้าสอง งวดที่สองศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้า ออกแปดเจ็ดสาม แปดมาหลักร้อย ถูกต้องครับ งวดที่สามเก้าศูนย์สี่เจ็ดแปด ออกเก้าศูนย์เจ็ด เก้าหลักร้อยถูกต้อง งวดที่สี่ศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้า ออกเก้าศูนย์หก เก้ามาหลักร้อย งวดที่ห้าเก้าศูนย์สี่เจ็ดแปด ออก ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หลักร้อย งวดที่หก หนึ่งสองหกเก้าศูนย์หลักร้อย หวยออกเก้าศูนย์สาม หลักร้อยถูกต้อง งวดที่เจ็ด เจ็ดแปดสองห้าหก ออกสองเจ็ดสอง สองหลักร้อยถูกต้อง งวดที่แปดเจ็ดแปดสองห้าหก ออกแปดเจ็ดสอง แปดหลักร้อยถูกต้องครับ งวดที่เก้าเจ็ดแปดสองห้าหก ออกหกศูนย์ห้า หกหลักร้อยถูกต้อง งวดที่สิบสี่ห้าเก้าสองสาม ออก ห้าศูนย์ห้าสามศูนย์ ห้าหลักร้อย งวดที่สิบเอ็ดห้าหกศูนย์สามสี่ ออกสี่ห้าสาม สี่หลักร้อย ถูกต้อง งวดที่สิบสอง หลักร้อยเด่นเก้าศูนย์สี่เจ็ดแปด ออกเจ็ดแปดสอง หลักร้อยเจ็ดถูกต้อง งวดที่สิบสามหลักร้อยเด่น สามสี่แปดหนึ่งสอง ออกสี่เจ็ดแปด สี่หลักร้อย งวดที่สิบสี่ศูนย์หนึ่งห้าแปดเก้า ออกแปดหนึ่งสอง หลักร้อยแปดถูกต้องครับ งวดที่สิบห้าสามสี่แปดหนึ่งสอง ออกสองศูนย์สอง สองหลักร้อย งวดที่สิบหก สี่ห้าเก้าสองสามหลักร้อยเด่น ออกสี่สี่หก หลักร้อยสี่ถูกต้อง สิบเจ็ดสี่ห้าเก้าสองสาม ออกเก้าห้าหนึ่ง เก้าหลักร้อยถูกต้องแล้วครับ วันที่สิบแปดแปดเก้าสามหกเจ็ด ออกเก้าเก้าศูนย์ เก้าหลักร้อย วันที่สิบเก้าหนึ่งสองหกเก้าศูนย์ หกศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หลักร้อยถูกต้องครับ งวดที่ยี่สิบ หกเจ็ดหนึ่งสี่ห้า หลักร้อยเด่น ออกเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดหลักร้อยถูกต้องครับ หลักร้อยนี่คิดว่า น่าจะมีหลุดอยู่บ้างนะครับหรือไม่หลุดเลยก็ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นตัวเด่นเพราะแต่ละสูตรยังไม่หลุด ยี่สิบเอ็ด หก เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า ออกห้า สี่ สี่ ห้า หลักร้อยถูกต้อง ยี่สิบสอง แปด เก้า สาม หก เจ็ด ออกเก้า เจ็ด เก้า เก้า หลักร้อย ถูกต้องครับ ยี่สิบสาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด เก้า เด่นหลักร้อย หวยออก ศูนย์ หก สาม เห็นไหมครับศูนย์หลักร้อย วันที่ยี่สิบสี่ หลักร้อยเด่น สาม สี่ แปด หนึ่ง สอง หลักร้อย คือตัวไหน จะมาไหมสูตรนี้หรือจะหลุด ก็รอชนกันนะครับ เอาเด่นและเอารอง นี่คือสูตรที่สี่ งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ด สูตรที่สี่แล้วนะครับ สาม สี่ แปด หนึ่ง สอง จะมาหรือไม่ อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วย เพื่อเป็นขวัญ และกำลังใจ ให้กับ อาจารย์ผู้จัดทำ นะครับจะได้ทำกันนานๆจะได้ดูฟรีกันนานๆหรือท่านที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับสมัครเป็นสมาชิก รายปีรายเดือนมีครบนะครับ ดูใต้คลิปวิดีโอนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับ หวังว่าจะมีโชค ร่วมกันนะครับ นี่เป็นสูตรที่สี่แล้ว หลักสิบก็ให้แล้วหลักหน่วยก็ให้แล้วทั้งบนทั้งล่าง เลขเด่นร้อยสิบหน่วย นะครับให้แล้ว นี่ก็คือปักหลักร้อยสูตรที่สี่แล้ว เออ ก็ใกล้ความจริงกันเข้ามา หลักร้อย ก็เป็นหลักที่สำคัญนะครับถ้าเราได้ครบ ถ้าถูกสามตัวตรงหรือโต๊ด เราก็มีสิทธิ์ถูกรางวัลที่หนึ่งได้ด้วยนะ ชอบไหมครับหลักร้อย ชอบแล้วคอมเมนต์ได้เลยครับ คอมเมนต์รูปหัวใจก็ได้ครับอย่าใจจืดใจดำ ให้กำลังใจอาจารย์แอดคารามายนะครับจำชื่อไว้ดี แอดคารามาย นี่ แอดคารามายนะครับ ไอคาราแมสนั่นชื่อเล่น ชื่อจริงคือแอดคารามาย โอเคนะครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะครับหลักร้อยหาล้าน